สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เรียกว่าพรพร้อมนะครับ แอปนี้เคยแนะนำไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าเรามีแอปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาศึกษากันนะครับ แอปนี้ชื่อว่าแอปพรพร้อมนะครับ เป็นแอปที่รวบรวม ตัวเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ ไว้ในแอปนี้นะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถติดตั้ง ในส่วนของ App Store นะครับ หรือว่า Play Store ได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Glide App นะครับ เป็นตัวรวบรวมเว็บต่างๆ แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับในการที่เราจะใช้ในการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานของเรานะครับ สำหรับท่านที่เคยติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเราจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวทางด้านของตัว YouTube นะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับท่านที่ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมจะขอรบกวนนะครับ ให้เราช่วยตอบแบบสอบถามความพึงพอใจหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นที่ชื่อว่าพรพร้อมนะครับ หรือว่าตัวแบบสอบถามความพึงพอใจเนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยตอบแบบสอบถามให้ด้วย เพื่อที่ทางเราจะได้นำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มศึกษานะครับ เริ่มติดตั้งกันก่อนเลยนะ เราก็สามารถผมคลิกเข้าไปเลยครับที่ตัวแอปนี้เดี๋ยวนะครับที่ลิงก์นี้เลยนะครับลิงก์เนี่ยที่ชื่อว่าเนี่ยนะครับชัยสมรไอกลายแอปเนี่ยนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันจะมีตรงเนี้ยเราสามารถเราอันนี้นะครับ อันนี้ต้องเราจะต้องทำการขอนะครับ ขอรหัส PIN เพื่อเข้าสู่แอปนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยท่านอาจจะใช้ ตัวที่เป็นอีเมลของท่านก็ได้นะครับนะหรือจะ sign in จาก Google ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปดูที่อีเมลของเรานะครับ มันจะมี PIN ให้แล้วก็เอา PIN มากรอกตรงนี้นะครับ โอเคนะสำหรับท่านที่ยังไม่ต้องการใช้ PIN ใด ๆ นะครับ ท่านก็ไปตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันจะคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าเราจะเปิดแบบไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบ Open in your default browser นะครับ เปิดจากเบราว์เซอร์นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ รอสักครู่ Glide App ก็ใช้งานง่ายนะฮะอันนี้ผมรวบรวมไว้เฉยๆนะครับโอเค ตรงส่วนที่ท่านเห็นกับตรงที่ผมเห็นเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็น master นะครับ ท่านก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือคลิกไปที่ตรงที่เป็น ที่เขียนว่าหน้าหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ ในหน้าหลักก็จะมี เนี่ยครับจะมีพรจุดพร้อมนะครับพรย่อมาจากอะไรก็เป็นฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ พร้อมนี่ก็คือมีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปศึกษาดูนะครับว่าเอ๊ะฝ่ายผมเนี่ยชื่อฝ่ายนี้นะครับ มันมี ภารกิจหน้าที่อย่างไร เราก็สามารถ เข้าไปอ่านศึกษาได้นะครับ แล้วก็ back กลับมานะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมด 3-4 ท่านนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ทีนี้เราลงมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หลักๆก็คือออนไลน์นะครับ มันจะมีคำว่าออนไลน์อยู่นะครับ online training นะครับ เราคลิกไปที่ online training ตรงนี้นะครับมัน จะรวบรวมนะครับ จะรวบรวม เว็บ ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการ training ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวแรกเลยนะครับ ที่ชื่อว่า DSD Training Online ตัวนี้จะเป็นการฝึกทักษะของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ท่านสามารถคลิกเข้าไปนะครับ ในนี้นะครับเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์ในการที่จะเชื่อมต่อไปที่Training ออนไลน์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะมีตัว YouTube นะครับ ที่แสดงสาธิตการใช้เว็บตัวนี้นะครับ ท่านต้องการที่จะ รู้ว่าอยากทราบว่ามันใช้งานยังไงนะ ท่านสามารถคลิก play เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีการ play นะครับ ตรงนี้ก็จะ play โอเคนะครับ นี่ผมก็จะหยุดนะครับ ท่านสามารถเข้าไปศึกษาได้นะ ส่วนตัว แอปพลิเคชันท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลิงก์เข้าไปที่ DSD Online Training เลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ สมัครสมาชิกก่อนนะ สมัครสมาชิกนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ ในนี้ก็จะมีหมวดหมู่ให้ท่านเลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดภาษาต่างประเทศที่เป็น soft skill นะครับ หมวดที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทักษะดิจิทัลนะครับ หมวดทางด้านช่างนะครับ ช่างซ่อมบำรุงมีเยอะเลยนะครับ ท่านเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็หมวดอาชีพอิสระนะครับ หลักสูตรใหม่ๆต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ อันนี้ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ปรับรูปแบบใหม่นะครับต่อไปท่านก็ ย้อนกลับมานะครับ back กลับมาตรงนี้นะ back กลับมามันก็จะกลับเข้ามานะครับ แล้วก็กด back ตรงนี้กลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอกลับเข้ามาอันนั้นคือเว็บแรกคือที่ผมจะแนะนำนะเป็นของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางสื่อนะครับอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นของสำนักงานกพนะครับท่านคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วว่าท่านเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่ต้องการพัฒนาทักษะของตนเองนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐต่างๆ ท่านก็คลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ถ้า เข้าไม่เป็นเข้าไม่ได้ไม่รู้ยังไงนะครับ ข้างล่างเนี่ยถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ผมจะมีตัว YouTube นะครับ วิธีการสมัครและวิธีการใช้งานเข้าไปเรียนนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะ ผมก็ back กลับมานะครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็น DSDM Learning นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ CMI ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ตัวนี้ท่านก็ สามารถเข้าไปติดตั้งได้นะ ติดตั้งได้นะครับ มันเป็นแอปพลิเคชัน วิธีการติดตั้งติดตั้งยังไงข้างล่างนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการสมัครและวิธีการติดตั้งวิธีการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบ CMI นะครับ CMI ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ผมย้อนกลับไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอบรมฟรีนะครับของ TDGA นะครับ เป็นสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ ท่านคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ผมก็จะทำลิงก์นะครับ ลิงก์เรียนฟรีของTDGA ไว้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องการพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะของตัวเองเข้าไปได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ วิธีการ เข้าไปใช้งานนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอเป็น YouTube นะครับ อยู่ข้างล่างท่านสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ อันนี้ก็จะไปแบบไวๆนิดนึงนะ ตัวถัดไปครับก็จะเป็นเรื่องของการอบรมนะครับของสำนักงานปปช ตัวนี้สำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐนะครับ ที่ต้องการหาความรู้ต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ ที่สำนักงานปปช ผมทำแนบลิงก์ไว้ให้แล้ว เพียงแต่ท่านคลิกนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปหาตัว เว็บของตัวปปชเลยนะครับโอเคนะเสร็จแล้วท่านก็ไปศึกษาเอานะครับทีนี้ผมจะย้อนกลับไป back ตรงนี้นะ ผม back กลับมานะครับ แล้วก็ back กลับไปที่ตรงนี้นะ กลับไป นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นของคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ คุณวุฒิวิชาชีพเขาก็จะมีฝึกอบรมเหมือนกันนะครับ ท่านคลิกเข้าไปดูนะครับ ในนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคุณวุฒิวิชาชีพเป็น e-training นะครับ ก็เข้าไปศึกษาเอานะครับ ข้างล่างผมก็จะมีYouTube นะครับ ซึ่งมีคนอื่นเขาทำไว้ให้นะครับ ก็ขอเอามาแปะให้ท่านได้ดูวิธีการรับสมัครของตัวสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ จะเห็นว่า 3-4 ตัวที่ผมนำมาเสนอเนี่ยมันเป็นการ online training เลยนะครับ ฟรีนะท่านเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ได้ในการพัฒนาตัวเองได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงตัว PLC Level 1 เป็นต้นมานะครับ ลงมาเนี่ยก็จะเป็น YouTube ที่ฟรีเหมือนกันนะครับของช่องผมนะครับ อย่างเงี้ย PLC Level 1 นะครับ ท่านคลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ PLC Level 1 เกี่ยวกับพื้นฐานของ PLC หมดเลย ผมจะเอาช่องเอาลิงก์นะครับ เอาลิงก์ของช่อง YouTube เนี่ยเอามาแปะให้ท่านได้ศึกษาเรียงไปตามลำดับเลยนะ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 เรียงไปได้เลยนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาได้เลยนะครับอันนี้จะมีกี่ EP มันก็จะเรียงไป เรื่อยๆนะครับทำให้เราได้ศึกษาได้อย่างรวดเร็วนะ ไม่ต้องเข้าYouTube บ่อยๆนะครับ ท่านก็มาศึกษาตรงนี้เอา ก็จะง่ายนะครับเนี่ย เปิดมาก็สามารถทำได้เลยนะครับผมจะย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปปุ๊บ เราก็จะมาดูในเรื่องสมมุติว่าผมอยากดูในเรื่องของModbus Modbus นะครับ Modbus อยู่ตรงไหนเราอยากศึกษาเรื่องของ Modbus Protocol นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Modbus Protocol นะครับ ตรงนี้ผมก็จะรวบรวม ตัวที่เป็นการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับโปรโตคอลไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับ Modbus Protocol ไว้ทั้งหมดเลย ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ ก็คลิกเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมก็ย้อนกลับไปนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ย มันมีเกี่ยวกับการ training ทั้งหมดเลยนะครับต้องการดูเรื่องของการใช้โปรแกรม GWorks 2นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูเนี่ยการสร้างตู้หยอดเหรียญอะไรก็แล้วแต่หรือการใช้บอร์ดจีนเนี่ยบอร์ดจีนนะครับเป็น PLC บอร์ดนะครับ ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการศึกษานะครับ ศึกษาได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีให้หมดเลยนะครับ เป็น EP episode ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะครับ ท่านสามารถศึกษาได้จากตรงนี้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลด วิดีโอจากช่อง YouTube นะครับ ท่านมีแอปตัวนี้มันก็จะลิงก์ให้นะครับ ลิงก์ให้เราได้ศึกษานะครับ เข้าไปศึกษาดูได้ เราก็จัดเป็นหมวดหมู่ให้ท่านได้เลย ให้ท่านได้ศึกษานะครับ แล้วก็ ถ้ามีตัว วิดีโอใหม่ๆขึ้นมานะครับ มันก็จะถูกแทรกเข้ามาก่อนในตรงนี้นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ online training นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะ เป็นตัวนี้คือตัวแชทนะครับ ตัวแชทเนี่ยผมทำขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้จะทำขึ้นมาใหม่ไว้ให้สำหรับ เรา คุยกันสอบถามกันนะครับเราสามารถคุยกันสอบถามกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ วิธีการก็คือกดตรงบวกนะครับมันจะมีบวกอยู่ กดบวกเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไป พอเราพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับเราก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็ จะ ส่งข้อความไปให้นะครับ โอเคนะ ตัวนี้ก็ เสร็จในเรื่องของแชทนะครับตัวถัดไปที่อยากจะแนะนำใครที่ต้องการหาข้อมูลนะครับนอกจากการฝึกอบรมแล้วถ้าท่านไม่ต้องการฝึกอบรมท่านต้องการหาข้อมูลนะครับเรามีคำว่าแอปพลิเคชันพร้อมอยู่ตรงนี้นะท่านคลิกไปตรงแอปพลิเคชันพร้อมนะครับมันจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับนานาชาติเริ่มจากตัวแรกนะแนะนำสถาบันนะครับถ้าท่านอยากรู้ว่าสถาบันของเราเป็นยังไงนะเราก็คลิกเข้าไปที่แนะนำสถาบันได้เลยนะครับแล้วก็คลิกตรงวิดีโอนะครับมันก็จะลิงก์เข้าไป ตรงวิดีโอให้เลยนะครับแล้วก็ แนะนำสถาบันก็กดนะครับ กดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาแล้วนะครับประมาณ6นาที อันนี้ผมก็ปิดไปก่อนนะ back ก็ back กลับมานะครับ back ก็คือ back ตรงนี้นะ back กลับมานะครับอันนี้ก็ back กลับไปอีกทีหนึ่ง อันนี้แนะนำสถาบันนะครับเรามีหอพักด้วยนะเรามีหอพักของเราวิธีการใช้หอพักใช้ยังไงนะครับเนี่ยคลิกเข้าไปแล้วก็ดูวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้มันก็จะมีวิดีโอนะครับให้ท่านดูอันนี้ผมก็จะไม่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นข้อมูลของสถาบันเลยนะครับว่าสถาบันมีข้อมูลในการให้บริการอะไรบ้างนะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเป็น ข้อมูลนะครับของสถาบันที่ท่านต้องการรู้นะครับมีอะไรบ้างมีข้อมูลทั่วๆไปนะครับมีอาคารสถานที่มีหลักสูตรนะครับสถาบันมีหลักสูตรอะไรบ้างท่านก็คลิกดูที่หลักสูตรนะครับหลักสูตรนะครับสถาบันจะมีด้วยกัน4กลุ่มนะครับก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าต้องการดูกลุ่มไหนนะครับ ผมแบ็กกลับมาแล้วก็ดูอาคารสถานที่เราคลิกไปที่อาคารสถานที่นะครับ มันก็จะมีอาคารสถานที่ยกตัวอย่างอาคารอำนวยการคลิกเข้าไปดูนะครับอาคารอำนวยการหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาตินะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำสถาบันนะข้อมูลต่างๆของสถาบันอยู่ในนี้ท่านสามารถที่จะ ดูได้นะครับ โอเค แล้วก็ back กลับมานะครับ back กลับมาย้อนกลับมาอันนี้ตัวถัดไปนะครับเป็น รับสมัครฝึกอบรมอันนี้จะเป็นการรับสมัครฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับท่านคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็คลิกเข้าไปตรงรูปนะครับตรงนี้ผมจะทำลิงก์เรื่องของการรับสมัครฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้มันจะอยู่ทั่วประเทศเลยเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างหลักสูตรนะครับช่างแต่งผมสุภาพบุรุษนะครับเนี่ยช่างแต่งผมสุภาพบุรุษฝึกอบรมวันไหนที่ไหนฝึกนะครับแล้วเต็มหรือยัง มันก็จะบอกให้เสร็จสรรพเลยนะครับถ้าท่านต้องการสมัครท่านก็คลิกตรงนี้ครับตรงสมัครแต่ว่าอาจจะต้องกรอกข้อมูลอะไรลงไปก่อนนะครับตรงนี้ของแพร่นะครับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแพร่ก็เปิดตั้งแต่1ถึง5มิถุนายนนะครับเปิดหลักสูตรอะไรก็คือการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผ้านะครับก็ไล่ไปเลยนะครับเนี่ยมันมีมากมายก่ายกองเลยนะให้ท่านได้ ได้ดูนะครับได้ศึกษาได้ฝึกอบรมดูซิว่าทั่วประเทศเขาเปิดหลักสูตรอะไรบ้างนะครับช่วงไหนเวลาไหนที่ไหนดูอย่างบุรีรัมย์นะครับอันนี้บุรีรัมย์เขาฝึกอะไรเขาฝึกการติดตั้งบำรุงรักษา ระบบเซลล์แสงอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ30 ชั่วโมงท่านก็ถ้าท่านสนใจท่านก็สมัครได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลิงก์นะครับที่เรานำมาเสนอนะครับเอามาติดตั้งให้ท่านได้ศึกษาด้วยนะครับสำหรับคนที่ฝึกอบรมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานถ้าต้องการหาวุฒิบัตรนะครับท่านก็ค้นหาวุฒิบัตรตรงนี้ได้เลยนะคลิกเข้าไปที่ค้นหาวุฒิบัตรเนี่ยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปในรูปเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับเนี่ยเลขบัตรประจำตัว13หลักแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ทำการค้นหาถ้าท่านอยู่ในระบบนะครับแล้วก็จบเนี่ยมันก็จะมีวุฒิบัตรขึ้นมาให้ท่านสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ที่เครื่องมือถือของท่านก็ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับ ผม back กลับมานะ อันนี้คือ ข้อมูล Facebook ของสถาบันนะครับ ถ้ากดไปที่ Facebook ของสถาบันก็จะเป็นหน้า Facebook ของสถาบันนะครับเป็นการเคลื่อนไหวการรับสมัครทั้งหมดของสถาบันจะอยู่ในนี้ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ของสถาบัน ใครที่ต้องการมาสถาบันนะครับผมมีGoogle Map ให้นะครับท่านก็แค่คลิกไปที่ตำแหน่งที่อยู่ของสถาบันนะครับแล้วคลิกไปที่ Google Map นะครับมันก็จะทำการลิงก์ให้เลยนะครับเพียงแต่เนี่ยครับท่านก็เริ่มต้นได้เลยนะครับใช้แอปไหม ใช้แอปคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่Google Map ให้นะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้ผมยังอยู่ในสถาบันอยู่นะครับก็เดิน1นาทีก็จะถึงแล้วนะครับ โอเคลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมย้อนกลับมา back กลับมานะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานนะครับ20ของสพล20เชียงรายนะครับก็ที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับนอกจากนี้เราก็จะมีระบบ การติดตามความพึงพอใจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนอะใครที่ลืมแล้วนะครับถ้าท่านมีแอปนี้นะครับเข้ามาที่แอปพลิเคชันพร้อมเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ เลือกการตอบคำถามได้เลยนะครับเลือกระบบติดตามได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีลิงก์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเชียงแสนให้นะครับมีร้านอาหารนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมานะครับก็อยากรู้ว่าร้านอาหารมียังไงอันนี้ก็ทำลิงก์ไว้ให้นะครับที่พักถ้าไม่สะดวกพักในสถาบันก็ลอง search หานะครับก็คลิกไปที่ที่พักของสถาบันได้นะครับนอกจากนี้ ถ้ามีไฟล์เอกสารอะไรที่ต้องการให้ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็จะมี ช่องหนึ่งที่เรียกว่าดาวน์โหลดไฟล์เอกสารนะครับตรงนี้ก็ยังรวบรวมไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะมีไฟล์รวบรวมเอกสารอยู่ข้างในนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ เอกสารที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยว เบื้องต้นยังมีแค่นี้อยู่นะครับต่อไปก็จะมีเยอะขึ้นนะครับผมก็ back กลับไปก่อนนะ อันนี้คือความพร้อมนะครับเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันพร้อมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วน contact us นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้ ประมาณนี้นะครับนี่เนี่ย ก็ถือว่า ก็มาหนักนะมันเน้นหนักตรงนี้นะครับ ตรงเรื่องของ online training เนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาทักษะของตัวท่านเองนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการมาสถาบันนะครับแล้วอยากรู้ข้อมูลของสถาบันก็มาที่แอปพลิเคชันพร้อมตรงนี้นะครับ มาศึกษาอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับโอเคนะทีนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยมันมีเนี่ยครับเครื่องหมายดาวน์โหลดอยู่นะ เครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าท่านต้องการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ท่านก็คลิกตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ตรงเครื่องหมายดาวน์โหลด มันก็จะถามขึ้นมาว่าต้องการ install ไหมไว้ที่ app screen นะครับ เอาไว้ที่หน้าสกรีนของเรา ถ้าท่านต้องการบันทึกแอปนี้นะครับ ท่านก็กด install เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการเนี่ยตอนนี้มันกำลังทำการติดตั้งให้เราอยู่นะ ก็จะทำการติดตั้งแอปให้เราอยู่นะครับ ตอนนี้มันก็แจ้งมาแล้วว่า ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถที่จะทำการเปิดขึ้นมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูนะครับไปที่ ตัวแอปนะครับ หน้าตาแอปมันก็จะเป็นแบบนี้นะแอปเนี่ยแอปพอเราพร้อมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่แอปนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับสำหรับ ท่านที่ยังไม่เคยใช้ตัวนี้นะ มันจะขึ้นมาถามรหัส PIN นะครับ ท่านก็เข้าไปดูในอีเมลของท่านนะ ในอีเมลของท่านเนี่ยจะมีรหัส PIN อยู่ ท่านก็ป้อนรหัส PIN เข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะได้ละนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแอป ถ้าท่านต้องการศึกษาอะไรเมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นการแนะนำเฉยๆนะครับ ก็รบกวนนะครับ ช่วย ตอบแบบสอบถามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางลิงก์นะครับ วางลิงก์แบบสอบถาม แล้วก็ลิงก์ในการ ติดตั้งแอปตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็ คุยกันได้ที่ช่องแชทนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ